ครับสวัสดีครับนะครับยินดีนะครับเข้าสู่ช่องนะครับจำหน่ายอะไหล่เบนซ์คลาสสิกนะครับผม วันนี้นะครับเรามาดูรถเบนซ์นะครับที่ว่าทางร้านนะครับเรามีเก็บไว้นะครับรถเบนซ์เนี่ยเดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ บรรยากาศโดยรอบเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรานะครับมีเบนซ์นะครับประมาณ สี่สิบห้าคันนะครับยังมีข้างบนอีกนะครับแล้วก็ข้างนอกที่จอดอยู่ฝั่งริมถนนอีกนะครับผม วันนี้นะครับเรามาดูกันที่หัวข้อนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา รีวิวนะครับอะไหล่เบนซ์นะครับของตัวรุ่น หนึ่งเก้าศูนย์ อี นะครับหนึ่งเก้า <coughs> ขออภัยครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่สามคันนะครับมีคันนี้คันหนึ่งคันนี้คันหนึ่งแล้วก็คันที่อยู่บนอู่นะครับอีกสองคันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาดูกันสองคันนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับจากคันนี้นะครับเป็นคันที่หนึ่ง Mercedes-Benz นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี หรือว่ารหัสตัวถังนะครับที่เราเรียกว่า ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด คันนี้เนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมเนี่ย รถเนี่ยเป็นเล่มมือเดียวนะครับแต่ว่า มามีปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับช่างซ่อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับคัดอะไหล่มาแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยสวยกิฟนะครับอะไหล่ภายในเนี่ย interior เนี่ยสวยมากนะครับคันนี้เนี่ยให้เราดูภายในก่อนนะครับ คอนโซลอะไรนะครับยังสวยเดิมนะครับ คอนโซลยังสวยเดิมนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแผงประตูหน้าเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพโอเคนะครับแต่ว่าเพียงแค่ไม่ได้ล้างทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับ พวกกับบันไดนะครับ กับบันไดเนี่ยได้เลยนะครับคอนโซลกลางนะครับยังไม่มีแตกไม่มีหักนะครับเบรกมืออะไรก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับสภาพสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับพี่แล้วก็มาดูนะครับ มาดูคันนี้นะครับ เกหน้าคันนี้ คันนี้เนี่ยจะมีคู่มือเล่มด้วยนะครับ อ่าจะมีคู่มือเดิมให้ครบนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับที่หาคู่มือนะครับ นะหาคู่มือหาอะไรพวกนี้นะครับคู่มือแล้วก็ มีจัดจำหน่ายนะครับแนวสวิตช์ปรับนะครับ ช่องแอร์อะไรก็ยังสภาพดีนะครับสวยครบหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับจะมีเครื่องอยู่นะพี่นะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดู ข้างหลังก่อน ข้างหลังเนี่ยแผงประตูหลังไม่ค่อยสวยนะครับผมแผงประตูหลังจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าเบาะภายในเนี่ยยังถือว่าโอเคเลยนะครับ ข้างบนนะครับ ไฟเพดานอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ ข้างหลังนะครับ อ่ะข้างหลังนะครับ ก็ยังเดิมๆนะครับอยู่ครบหมด นะครับรูปภาพเนี่ยมีเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ใครอยาก จะได้อะไรชิ้นไหนนะครับสนใจส่วนไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถบอกได้เลยนะครับ อ่ากระจกมองข้างนะครับ ยัง ถือว่าในสภาพดีนะครับยางอะไรก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ยังโอเคนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้อย่างที่อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ อ่ะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับผม คันนี้เนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ยังมีอยู่แต่ว่าเครื่องเนี่ยอาจจะเย็นนิดหน่อยนะครับ อ่ะแต่ว่ากล่องไฟอะไรเนี่ยคันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยประวัตินะครับสตาร์ทติดแต่ว่ามีปัญหาเรื่องซ่อมอ่าหัวฝักบัว เค เจ็ด นะครับเครื่องเนี่ยถือว่าสภาพสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีปัญหา แผงหม้อน้ำแผงพัดลมหน้านะครับแผงแอร์นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ผมปิดฝาโปร่งก่อน อ่ะนะครับ คันนี้นะครับ เป็นคันที่หนึ่งนะครับ พวกอะไหล่พวกไฟหน้าพวกนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ยังมีอยู่นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นคันที่สองนะครับ คันที่สองเนี่ยคันนี้เนี่ยก็แยกอะไหล่ไปค่อนข้างที่จะหลายชิ้นแล้วนะครับผมเหมือนพวกภายในอะไรเนี่ยคันนี้ภายในเป็นสีครีมนะครับ ภายในสีครีมเนี่ย ทางร้านเราเนี่ยแยกอะไหล่ไปหมดแล้วนะครับชุดภายในเนี่ยแต่ว่ารอบนอกเนี่ยก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ พวกอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราได้ดูนะครับ อ่ะพวกอะไรต่างๆนะครับ ภายในต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีครีมนะครับจะไม่ใช่สีเทานะครับคอนโซลกลางครับจะเป็นสีครีมนะครับ คันนี้นะครับ คอนโซลหน้าก็ยังสภาพสวยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเบาะของคันอื่นนะเอามาใส่ไว้นะครับผมเอามาเก็บไว้ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพวก อะไหล่ครับอะไหล่อะไหล่เครื่องนะครับอะไหล่เครื่อง ก็ยังมีอยู่นะครับเป็นอะไหล่เครื่องพวกนี้เนี่ยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าเกียร์เรานะครับขายไปแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยไม่มีเครื่องนะครับ คันนี้เนี่ยไม่มีเครื่องนะ แต่ว่าล้ออะไรก็ยังอยู่ครบนะครับล้อแม็กหรือว่าจะเป็นล้อกระทะแบบคันนี้นะครับ ฝาก็มีนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นล้อกระทะแบบคันนี้ก็มีนะครับ คันนี้นะครับ อะไหล่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยภายในก็สวยเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับรถแต่ละท่านนะครับรถบางรถของท่านบางท่านเนี่ย อาจจะมีสีครีมนะครับ อาจจะมีสีครีม ฝาโปร่งหน้าล็อกแล้ว นะครับ จะเปิดฝาโปร่งก่อนนะครับ รอบนอกคันนี้เนี่ยก็ยังมีครบนะครับคันนี้เนี่ยมีสลูป นะครับ มีสลูป โอเคครับ มีสลูป นะครับ เนี่ยมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ ก่อนส่งทุกชิ้นนะครับพี่พวกอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าหนึ่งนะครับเช่นลูกลอยนะครับ ลูกลอยสวิตช์ไฟนะครับหรือว่าพวกกระจกเนี่ยเรานะครับจะทดจะ test ได้ก่อนนะพี่นะก่อนส่งนะครับจะ test ได้ก่อนเพื่ออะไรนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับของลูกค้านะครับเราจะ test ก่อนเราจะ test ระบบไปก่อนนะเหมือนพวก เฟือง กระจกมองข้าง พวกเฟืองยกกระจกหน้าหลังอะไรพวกนี้เนี่ยเราจะจี้ไฟนะดูให้ดูมันก่อนว่ามันเนี่ยทำงานไหมนะครับ ครับแต่ผมเปิดฝาโปร่งก่อนนะ อ่ะนะครับ อ่ะคันนี้นะครับเห็นไหมเครื่องไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยยังมี กระปุกพวงมาลัยนะครับกระปุกแน่นนะพี่นะคันนี้กระปุกยังแน่นนะครับผม มีเนี่ย หัวแต่งนะครับหัวครอบโช้คนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิด ยางเบ้าโช้คเนี่ยถ้าเกิดมันฉีกขาดเนี่ยมันจะไปกระทุ้งกับฝากระโปรงนะครับเขาก็เลยมีตัวครอบเบ้าโช้คตัวนี้นะครับเข้ามาตัวหนึ่ง หม้อลมนะครับหม้อลมก็ยังสภาพดีนะ รถนะครับรถนี่เนี่ยมันเป็นสองตัวนี้มันเป็นรุ่นเดียวกันนะพี่นะอะไหล่เนี่ยมีให้เลือกนะครับยังมีอีกสองคันอีกนะที่ให้เลือก ถ้าอะไหล่เนี่ยมีปัญหายังไงเนี่ยทางร้านเราเนี่ยรับประกันทุกกรณีนะครับที่เกิดจากความผิดชอบจากทางร้านนะครับเราจะรับผิดชอบหมดนะพี่นะไม่ว่าขนส่งเนี่ยจะทำผิดพลาดยังไงเนี่ยเรารับผิดชอบหมดนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า อีกสองคันที่เหลือเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ย เรานะครับ จบเพียงแค่สองคันนี้ก่อนนะครับจบเพียงแค่สองคันนี้ก่อน อ่ะเราให้ดูก่อนนะอะไรนะครับ รอบๆเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นเบนซ์หางปลา W รุ่นตองหนึ่งนะครับคันนี้ทับแปดนะครับหนึ่งหนึ่งห้า คันนี้หนึ่งสองสามนะครับทับแปดหนึ่งสองสาม คันนี้หนึ่งศูนย์แปดนะมีครบหมดนู่นคันไกลๆนะครับก็ตัวตองหนึ่งเหมือนกันนะคันนี้นะครับปีลึกเลยอพอลโลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบนะมีครบหมดนะพี่นะอะไรทุกชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ติดต่อนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสามหก หนึ่งแปดสี่สาม นะครับหรือว่านะครับ รูปเพิ่มเติมนะครับอะไหล่รถเพิ่มเติมแต่ละคันเนี่ยผมเนี่ยถ่ายรูปไปหมดแล้วนะพี่นะพี่สามารถเข้าไปดูได้ที่ในกลุ่ม Facebook นะครับ คนเล่นรถคนเล่นรถเบนซ์คลาสสิกนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่ง มีสมาชิกกลุ่มอยู่ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นกับห้าร้อย คนนะครับ สมาชิกในกลุ่มเราเนี่ยก็จะแบ่งปันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันใครมีอะไรใครมีอะไรชิ้นไหนใครต้องการหาอะไรชิ้นไหนนะครับสามารถ มาในกลุ่มได้เลยนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะพี่นะในกลุ่มเราเนี่ยเรา ไม่รับเว็บพนันนะพี่นะเว็บพนันหรือว่าอะไรต่างๆที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะคัดสรรนะครับ คนที่ชอบเล่นรถเบนซ์คลาสสิกจริงๆนะครับ ให้มาศึกษากันในกลุ่มนะ ให้มาดูกันในกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยสองคันจบไปแล้วนะครับ เราต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกคันที่เหลือนะครับ ยังอีกหลายคันเลยนะครับ ที่ไม่ได้รีวิวกัน ขอบคุณมากครับ